เป็นการเจอกันระหว่างฝ่ายแดงครับดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่ง พบกับเพชรเดชวอสังประภัยครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์หรือว่าในรุ่นฟลายเวทนะครับ
อย่าลุกไปไหนครับแฟนมวยทั่วประเทศครับห้ามลุกไปไหนครับน่าสนใจนะครับว่าคู่นี้นี่แม่ใครอยู่ใครไปครับแล้วก็ดูว่าบวกกันแบบนี้นี่มีสิทธิ์ไม่ครบยกสูงเลยนะครับดินเนื้อทองมีศอกเพชรเดชมีหมัดครับ
เล่นของหนักเล่นของคมกันตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับดูครับ เพชรเดชมีหมัดครับดูครับบริเวณ กลางดั้งจมูกแล้วครับเลือดไหลออกมาครับทางด้านของเพชรเดชแต่ว่ายังไหลไม่เยอะครับถือว่าทีมงานคัดเลือกดีอุ้ยศอกซ้ายของดินเนื้อทองครับพยายามจะย้ำเข้าไปที่เดิมครับแล้วก็ยัดเข่าซ้ายเพชรเดชไม่ยอมแล้วครับมีเข่าคืนมาเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นเกมที่ตื่นเต้นครับมีโอกาสนอนเปด้วยกันทั้งคู่ครับอยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนกันและใครจะชกได้รัดกุมมากกว่ากันครับคุณบอลครับ
ครับโอ้โหเรียกว่าเน้นเน้นเป็นพิเศษด้วยกันทั้งคู่ครับโอ้สำคัญเป็นอย่างยิ่งครับมาเข็มขัดแชมเปี้ยนที่เขาว่าเป็นเส้นที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยครับเข็มขัดแชมป์ราชดำเนินรวมถึงเข็มขัด ทู โฟร์ ยู ว่าถือว่าเป็นสองเส้นใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวต้องดูครับอือหือเพชรเดชมวยเข่ามาต้องลงทุนเข้าไปก่อนแล้วก็โอ้โหดินเนื้อทองแกก็รอดักศอกตลอดเลยครับ
ทั้งคู่ถือว่าเนื้อตัวเปี้ยเลยครับเพราะว่ารู้ตัวนาน
มาถึงตรงนี้นี่ยังไม่หยุดออกอาวุธกันเลยครับดินเนื้อทองเปิดเกมเข้าไปครับหมัดขวาแหย่แต่โดนตีนขวาของเพชรเดชครับไม่รอช้าครับดินเนื้อทองโต้เข่าซ้ายคืนทันทีครับไม่ยอมโดนเตะเตะฟรีๆครับทางด้านของดินเนื้อทองขณะที่เพชรเดชเองก็พยายามแล้วครับจะเปิดแผลให้ดินเนื้อทองบ้างเหมือนกันครับโอ้โหมีศอก
ตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสามครับคู่ชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างในรุ่นฟลายเวทสองสถาบันครับ True for You แล้วก็ราชดำเนินครับยังน่าสนใจนะครับว่าจะออกมาแบบไหนครับอ่ะวงในดูจังหวะเลื้อยดูจังหวะมัดดูจังหวะเพลงเข่าครับว่าใครจะแทงได้เจ็บมากกว่ากันครับ
โอ้โหสู้กันทุกเม็ดเอาคืนกันทุกดอกแล้วครับโดนอะไรมาก็เอาคืนครับคุณกันว่าเกมคู่นี้ทันกันแล้วครับเหมาะสมอย่างยิ่งครับสำหรับคู่ชิงแชมป์ครับดูครับโอ้โหความแข็งแกร่งการออกอาวุธนี่ใกล้เคียงกันมากครับโอ้โหดูครับไม่มีใครยอมใครครับ ในความแข็งแกร่งเริ่มจะเห็นครับเพชรเดชดูแข็งแรงครับแต่ว่าจังหวะก่อนประกบในครับศอกซ้ายของดินเนื้อทองก็อันตรายครับแต่ว่านาทีนี้ครับเพชรเดชนี่ออกต่อเนื่องครับออกไม่อยู่แต่ว่าดินเนื้อทองเดินสับศอกซ้ายจับในได้ครับต่างคนต่างไล่แขนต่างคนต่างหาจังหวะตีครับแด้งตีไปทีครับดินเนื้อทองเพชรเดชเสียบซ้ายเสียบซ้ายทีครับเพชรเดชโอ้โหไม่ยอมกันจริงๆครับ
โอ้โหนี่ครับเรียกว่าออกอาวุธใส่กันนี่แบบอือหือมามีมาสลับเพชรเดชว่าดินเนื้อทองไม่สนแล้วครับตอนนี้ชวนทะเลาะวงในมาไล่แขนสู้กัน เอาเพชรเดชตีอ่ะดินเนื้อทองตี
เน้นหนักกันที่ในครับเน้นหนักกันที่ในครับวัดวัดกันเลยครับเพลงเขาไหนจะแน่กว่ากันแดงขอนแก่นน้ำเงินสุราษฎร์ครับโอ้โหสุดๆเลยครับนี่แหละครับ ผู้ชิงแชมเปี้ยนที่ว่างนะครับสองสถาบันครับ ช่อง True for You แล้วก็ราชดำเนินพร้อมกับเงินรางวัลอีก ห้าหมื่น บาทครับ คู่นี้ตั้งแต่ยกแรกนี่ออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับ ดูในดูในครับตอนนี้ใช้แผนดับเครื่องชนแล้วครับทั้งคู่ไม่มีใครไม่มีใครยอมใครครับ
ทิ้งทั้งหมดไว้ที่มุมครับแล้วออกมาสู้เข่ากันอย่างเดียวครับอ่ะ มั่นใจมากๆแล้วครับพละกำลังของทั้งสองคนครับแม่ยืนวัดระยะกันแบบใกล้ๆออกอาวุธกันต่อเนื่องครับ ดินเนื้อทองเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเพชรเดชตั้งรับก็จริงแต่ดูครับ ไม่ถอยนะครับดูในนี่ขึ้นคอสู้ครับแต่ว่าทางด้านของดินเนื้อทองครับแม่ อาศัยความเร็วครับไม่แต่งตัวเพชรเดชต้องตั้งกำแพงคาไว้ก่อนครับดูครับ ตีได้ไหมแม่ทางด้านของดินเนื้อทองครับขวางก็ขวางไปครับตีได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ว่าก็ตีไปเรื่อยครับ
โอ้โหนี่ครับ <laughs> ยกนี้เปิดเกมมาสงครามเข่าเลยครับวงในสู้กันที่วงในพละกำลังความแข็งแกร่งนี่โอ้ยยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่เอาวงในดินเนื้อทองว่าเพชรเดชโอ้โห
นี่แหละครับค่ายดียี่ห้อดังครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่ต้องบอกว่าแถวแนวหน้าแนวหน้าเลยครับอ่ะหมัดมาหมัดคืนไปพยายามจะเดินซ้ายมาครับออกอาวุธกันค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับในรุ่นนี้ครับฟลายเวทประลองกำลังวงในกันอีกครั้งหนึ่งครับแทงมาแทงคืนครับขอนแก่นยัดไปครับสุราษฎร์สุราษฎร์สุราษฎร์คืนได้ไหมครับยัดคืนไปครับโอ้โห มีเสียงปรบมือมีเสียงปรบมือมาตลอดครับคู่นี้
โอ้โหโดยเฉพาะแฟนมวยชาวต่างชาติที่นั่งอยู่ริงซ้ายขอบเวทีครับเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ปรบมือชอบใจครับชกกันสนุกเหลือเกินครับลุยต่อครับดินเนื้อทองแต่ว่าเพชรเดชดูครับยัดซ้ายดอกนี้ครับแม่บนล็อกนี่เฮกันสนั่นเลยครับ
มาเชื่อเหลือเกินครับมาคู่นี้ทั้งคู่ดินเนื้อทองกับเพชรเดชน่าจะนั่งอยู่ในกลางใจครับของท่านคณะกรรมการจัดอันดับของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ True for You ครับมาคู่ดูเดือดคู่นี้คู่ดูเดือดได้ลุ้นแล้วครับ
โอ้โหไม่ดูไม่ได้ครับไม่ดูไม่ได้ครับยัดเข่าตีคืนมาครับ ดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับกับเพชรเดชวอสังประภัยครับยังน่าสนใจนะครับว่ารูปเกมยกนี้จะออกมาเป็นแบบไหนครับ
ที่ผ่านมาสี่ยกนี้ต้องบอกว่าคู่คีสูสีครับเอาละครับยกนี้ดินเนื้อทองเอามา สาวหมัดจ้วงหมัดชุดใหญ่ครับเพชรเดชก็พยายามจะเตะขวาสวนคืนครับบวกหมัดคืนเหมือนกันเอาครับดินเนื้อทองเสียบซ้ายเพชรเดชจับในครับขึ้นคอแล้วก็ตีได้ไหมตีเข่าขวาแล้วก็สายข่าไว้ครับนี่ครับพอตีได้ปุ๊บแล้วก็ขึ้นคาไว้เลยครับ
นี่ครับเปิดเกมเหมือนเดิมครับดินเนื้อทอง มาคนละแข้งคนละแข้งมาตอนนี้หาจังหวะมา วงในเกาะวงในตี มาดินเนื้อทองตีเพชรเดชตี โอ้โหนี่ครับมาผ่านไป ครึ่งยกของยกสุดท้าย มาลูกเกมยังไงครับเพชรเดชแข้งขวาเอ้าดินเนื้อทอง
ใครก็ใครก็อยากเป็นแชมป์ครับใครก็อยากเป็นแชมป์ครับมาตีมาตีคืนครับโอ้โหคู่นี้นี่ เชื่อว่าหมดยกสุดท้ายต้องมีเสียงปรบมือจากพี่น้องแฟนมวยบนล็อกครับชกกันตั้งแต่ยกแรกครับหมัดมาแทงเข่าพยายามจะตั้งไว้ตั้งไว้เพชรเดชตั้งไว้ก่อนครับชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับสู้กันได้สมศักดิ์ศรีเลยนะครับในการชิงแชมเปี้ยนสองเส้นนะครับทั้ง True for You แล้วก็ราชดำเนินครับ ตอนนี้ใบคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ กรรมการท่านแรกครับกรรมการสุวิทย์การีชิต ให้มุมแดงสี่สิบแปด น้ำเงินสี่สิบเก้าครับ กรรมการท่านที่สองครับกรรมการปรีชาสาวิกันครับ ให้แดงสี่สิบแปด น้ำเงินสี่สิบเก้าครับ และกรรมการท่านสุดท้ายนะครับกรรมการจุมพลอินตยศครับ มองไปในทิศทางเดียวกันครับให้แดงสี่สิบแปดแล้วก็น้ำเงินสี่สิบเก้าครับแชมเปี้ยนคนใหม่เพชรเดช ว.สังข์ประไพ
Alright, ladies and gentlemen, we have a new champion เพชรเดช ว.สังข์ประไพ